ทำดีเท่าไหร่ คนใกล้ตัวนั้นก็ไม่เห็นค่า แถมบางครั้งเขาก็ยังด่าว่า ยังไม่ให้กำลังใจ กลับทับถมกลับซ้ำเติม จนทำให้เรานั้นเกิดความเป็นทุกข์ หลายๆท่านเอง อาจจะอยู่กับสามี อาจจะอยู่กับภรรยา ก็พยายามทำดีกับสามี พยายามทำดีกับภรรยา แต่ว่าการทำดีของเรานั้นก็ไร้ค่า แถมเมื่อเขาเกิดความไม่พอใจ เกิดความโมโหเรา ก็จะด่าว่าเรา พูดกับเราด้วยอารมณ์โกรธ ด้วยคำพูดที่หยาบคาย เมื่อเราฟังแล้วก็เกิดความเสียใจ เกิดความทุกข์ใจ หรือบางท่านเองก็อาจจะอยู่กับพ่อแม่ ดูแลอย่างดี เลี้ยงท่านอย่างดี ทำดีทุกอย่าง แต่ว่าพ่อแม่นั้นก็ไม่เห็นคุณค่า และพ่อแม่บางคนนั้นก็อาจจะไปเข้าข้างลูกอีกคน ที่เป็นลูกไม่อยู่ในศีลในธรรม เป็นลูกที่ไม่เคยเลี้ยงดู ไม่เคยดูแล แต่พ่อแม่ก็เอาอกเอาใจ แต่กับลูกอีกคนที่คอยดูแล ทั้งในเรื่องของอาหารการกิน และเรื่องเงินทอง แต่ก็ไม่เคยเห็นค่า ไม่เคยเห็นความดีที่ลูกคนนี้ทำ เมื่อเป็นอย่างนี้หลายๆท่านเองก็รู้สึกท้อใจ รู้สึกเป็นทุกข์ใจ หรือบางท่านเองที่เป็นพ่อแม่ ก็อาจจะต้องอยู่กับลูกที่คอยเอาแต่ใจ โตขนาดไหนก็ยังไม่สามารถที่จะเอาตัวรอด ไม่สามารถที่จะทำงาน ที่จะทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ ยังต้องพึ่งพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะอายุเยอะก็ตาม พ่อแม่ดูแลอย่างดี เลี้ยงอย่างดีขนาดไหน ลูกคนนี้ก็ไม่เคยเห็นความดีของพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจเครียด ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ลูกที่มีลักษณะเอาแต่ใจ หรือเอาตัวเองไม่รอดณปัจจุบันนี้ก็มีเยอะมาก ที่ทำให้พ่อแม่นั้นทุกข์กายทุกข์ใจเป็นอย่างมาก หรือบางท่านเองก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานดี เป็นคนที่เอาการเอางานตั้งใจทำงาน แต่เจ้านายหรือหัวหน้าก็ไม่เคยเห็นความดี ไม่เคยเห็นคุณค่าในการทำงาน ไม่เคยได้รับคำชม หรือกำลังใจจากหัวหน้าหรือเจ้านาย ก็เกิดความทุกข์เกิดความเครียด แถมบางทีตั้งใจทำงานอย่างดี กลับโดนเจ้านายว่า กลับโดนหัวหน้าด่า ไม่มีกำลังไม่มีพลังที่จะทำงาน สุดท้ายก็เลยเป็นทุกข์ บางท่านเองก็เจอเรื่องอื่นๆที่แตกต่างกันไป แต่สุดท้ายแล้วก็จมอยู่กับความทุกข์กับความเครียด ไม่มีพลังไม่มีกำลังที่จะก้าวต่อไป ซึ่งวิธีที่จะทำให้เรานั้นออกจากความเครียดหรือความทุกข์ณจุดนี้ไปได้ เราเองจะต้องกลับมาสำรวมกาย สำรวมวาจาและใจของเราเอง เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้ามีคนมาด่ามาว่าเรา เราเองต้องสำรวมจิต อย่าคิดอกุศลตอบ อย่าไปคิดประทุษร้าย หรือพยาบาทเบียดเบียน อย่าไปผูกเวรผูกพยาบาทกับเขา เพราะการกระทำแบบนี้ เราเองจะเป็นผู้ที่ได้รับผลวิบากกรรม วิบากกรรมที่เราจะได้รับก็คือความทุกข์ และเหตุที่ทำให้เกิดเวทนาก็คือผัสสะ เมื่อมีการผัสสะระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะเกิดเวทนาหรือความทุกข์ขึ้น ฉะนั้นที่เรามีความทุกข์ณปัจจุบันนี้ ก็คือมันกระทบผ่านตา ผ่านหู ผ่านจมูก ผ่านลิ้น ผ่านกาย หรือใจที่ไปนึกคิด ดังนั้นถ้าเราจะดับเวทนาดับความทุกข์นี้ ก็จะต้องดับผัสสะ เราต้องพยายามอยู่กับปัจจุบัน เพราะจิตหรือธาตุรู้ เวลามันไปรู้ มันรู้ได้ทีละอารมณ์ เช่นมันไปรู้อดีต อนาคตกับปัจจุบันก็ดับ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพยายามให้เรานั้นอยู่กับปัจจุบัน และที่ที่เราควรจะนำจิตมาตั้งอยู่ณปัจจุบันก็คือกายคตาสติ หรือลมหายใจ หรือสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตหรือธรรม อยู่กับอิริยาบถที่เรากำลังทำอยู่ เช่นเราเดิน เรานั่ง เรายืน เรานอน หรืออาจจะเข้าฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ ด้วยการอยู่กับวิตกวิจารความคิดที่เป็นกุศล เพื่อดับความคิดที่เป็นอกุศล หรืออยู่กับปิติสุข หรืออุเบกขา นี่คือที่ตั้งของจิตที่เป็นกองกุศล หรือมาตั้งอยู่กับอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นหนทางสายกลาง เป็นหนทางอันประเสริฐที่จะนำพาให้เรานั้นออกจากกรรมและออกจากความทุกข์ได้ ฉะนั้นถ้าเราเองค่อยๆละทีละอารมณ์ คือละความทุกข์ หรือความคิดในอดีต การปรุงแต่งในอนาคต ด้วยการมาอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันแบบนี้ แสดงว่าเรามีสติสัมปชัญญะ เราได้สำรวมกาย สำรวมวาจา และยังได้สำรวมใจด้วย ซึ่งการสำรวมของเรานี้ก็จะทำให้ตัวเองนั้นไม่เดือดร้อน ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเดือดร้อน เมื่อเราไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เราก็จะมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบาก ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ปลอดภัย ทำให้เรานั้นไม่ต้องมีความทุกข์ ฉะนั้นเมื่อทำความดีแล้ว ถึงแม้ว่าสามีอาจจะไม่เห็นความดีของเรา ภรรยาอาจจะไม่เห็นความดีของเรา หรือพ่อแม่ไม่เห็นความดีของเรา ลูกไม่เห็นความดีของเรา หรือเจ้านายหัวหน้าไม่เห็นความดีของเรา เราก็ทำความดีแบบนี้ คงอยู่ในความดีแบบนี้ ทำให้มาก ทำให้เจริญ และเมื่อวันหนึ่งวิบากกรรมดีมันส่งผล ก็จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมนั้น มีแต่ความสุขความเจริญ ขอเพียงแต่อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ พยายามมีความเพียรในการทำความดีให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก